วันนี้เราก็จะพาดูสวนมะละกอลาดดำเนิน
สวนมะละกอลาดดำเนิน
นี่
เต็มต้นมากเลย
บางลูกก็กำลังเหลืองกำลังสุกนี่ มันเป็นมะละกอลาดดำเนินพันธุ์นี้เขาจะเก็บไว้ตำส้มตำเพราะว่าเป็นที่นิยมตามตลาด
นี่โอ้โห
เพราะว่าสายพันธุ์นี้มันจะเป็นพันธุ์ที่กรอบมาก
อ่ะเดี๋ยวดูทางนู้นโอ้โหนี่ทุกคนมะละกอเต็ม
ดกที่เหลือแค่นี้ แต่ก่อนมันดกเยอะกว่านี้แต่คือว่าเก็บขายไปแล้ว
เก็บขายไปแล้ว
ใช่
นี่ไงดูต้นนี้ไงลูกยาวๆนี่ทุกคนนี่อันนี้เป็นลาดดำเนินทั้งหมดเลยบางต้นก็ลูกยาวนี่บางต้นก็เป็นอย่างนี้นะแต่ว่าคือเป็นพันธุ์เดียวกันนี่
ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย
ไปเอาไปไว้ตำ
ใช่นี่
นี่
เอาไว้ไปตำส้มตำเพราะว่าพันธุ์นี้มันกรอบอร่อย
แต่จริงๆแล้วมันเป็นพันธุ์เดียวหมดทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่แต่ว่าแค่บางลูกมันอาจจะไม่เหมือนกันบางลูกก็จะทรงยาวบางลูกก็จะเป็นป้อม
ใช่เป็นพันธุ์แขกดำลาดดำเนิน
ๆลาดดำเนิน
โอ้ไงเลือกไม่ถูกเลยใช่ไหม
ใช่
โหดกมากทุกคนนี่ถ้าปกติเราซื้อกินนี่ลูกละเท่าไหร่สิบบาทยี่สิบ
โอ้ถ้าไซส์นี้ก็คงจะยี่สิบยี่ห้า
ใช่ไหม
ถ้าลูกละสิบบาทก็คงจะแค่นี้
โอ้โห โหนี่ถ้าลูกละสิบบาทต้นหนึ่งถือว่า
ใช่ ไซส์นี้ก็ประมาณสักสิบหรือสิบห้าบาทตัวนี้ก็น่าจะได้เยอะ
เนาะโอ้โหเยอะมากทุกคนนี่ถ้าว่าเก็บมะละกอขายนะลูกแบบว่ากำลังตำเลยนี่นะฮะทุกคนปุ๊กลุกอยู่ในนู้นเลยกำลังเพลิดเพลินกับการเก็บมะละกอไปตำมาผมจะพามาดูบรรยากาศทุกคนโอ้โหนี่คือจะบอกว่าเขาเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลมากเลยนะทุกคนนี่ดูดูวิวภูเขาฮึบนี่ทุกคนแล้วดูทางด้านหน้านะเริ่มมีฝนตกแล้วโอ้โหแต่ละเขาลูกนี้จะอยู่ใกล้ๆนี่เขาลูกนี้อยู่ใกล้ๆนี่เขาลูกนี้โหดูทุกคนดูดูวิวภูเขาฝนเริ่มตกแล้วนี่ส่วนมากการเกษตรแถวนี้ก็จะใช้เป็นนี่เลยเป็นโซลาร์เซลล์นี่เป็นโซลาร์เซลล์นี่ตรงนี้ก็มีโซลาร์เซลล์ถ้า pan มาฝั่งนี้ก็นี่นี่นี่นะฮะนี่ทางนู้นก็มีเป็นโซลาร์เซลล์ยุคนี้ก็คือเป็นยุคของโซลาร์เซลล์ทุกคนโซลาร์เซลล์เพื่อการเกษตรนี่โซลาร์เซลล์ดูในวันที่เมฆเยอะยังปั่นน้ำได้เลยทุกคนสุดยอดเลย